สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเล่นเกมOvercooked นะครับ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แต่เป็นเกมสไตล์แบบว่าทำอาหาร น่ารักน่ารักนะครับ ไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูครับ เดี๋ยว จะได้รู้ว่ามันเป็นเกมสไตล์ไหนครับ ไม่เคยเล่นเลยนะครับไปตามไปดูจ้า มาถึงก็เข้าด่านก่อนเลยครับ อันนี้เป็นโหมดในเรื่องนะ อารมณ์แบบทำอาหารนะครับ เกมมันน่ารักดีนะครับ เลยจัดมา เป็น
Ye O
อุ้ย มาเจอราชาอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีหมาด้วย
U Ye Wo Ya Ye U Wo Ya U
เขาว่าอะไรครับ
Ye A Ye O Ma U
อู้ ภาษาของเขาแปลกมาก อุ้ยมีตำราอาหารด้วย
Ye Ye A Ye O Ma
หมากับคนอันไหนพูดรู้เรื่องกันไม่แน่ใจครับ
A Wo Ya Ye Ye A Ye O Ma U U
<laughs>
U Ye Wo Ya Ye U
ภาษาอะไรครับเนี่ย หมาฟังรู้เรื่องกว่านะผมว่า
O Ye Ya Do O
เป็นสูตรลับทำขนมปังอะไรอย่าง
Ye A Ye O Ma
เงี้ย อุ้ย
O Ye Ya
ได้ยินอย่างเดียวคือโอเยอะไร อุ้ยเป็นผีขนมปังครับผม
O Ye Ya Do
โอ้ย ราชาเขาปลุก ผีขนมปังหรือเปล่า
Ye A Ye O Ma U Ye Wo
ครับเนี่ย โอ้นี่ซอมบี้ขนมปังนะครับทุกคน ปีใหม่ครับผม เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน โอ้ my god นี่ขนมปังซอมบี้
O Ye Ya Do Ye A Ye.
<laughs> นี่เราเป็นเชฟนะครับ คู่หูยูนิคอร์นนะครับ ไปครับ การมา ไปไหนเราอย่างนี้ ซอย ไปมา เสร็จพอซอยผักเสร็จแล้วก็เอามาใส่จานนะครับ ออเดอร์จะอยู่ขวาบน อันนี้ มะเขือเทศนะครับ เสร็จแล้วใส่จาน อ๋อผักกาดสลัดเอาผักกาดมาใส่จานคู่กับมะเขือ เสร็จแล้วเสิร์ฟ เฮ้ย ไปใส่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  อะไรเนี่ย ใส่จานก่อนนะต้องใส่จานด้วยนะไม่ใส่จานไม่ได้นะ มะเขือไปมะเขือใส่ ซอยเปิดตัวมา มะเขือไปซอยก่อนตัวมะเขือมา โอ้16 ติ๊บนะทุกคน ออเดอร์มาเป็นผักกาดกับมะเขือ เขือเสร็จแล้วมะเขือใส่จานจ้า ซอยไม่ยั้ง พ่อครัวเราซอยเก่งมากครับ ไปโอเค เมื่อกี้มีซอมบี้มาน่ากลัวเลย ออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ขายดีมาก แตงกวามาแตงกวา แตงกวาไปซอยเร็ว อะไรวะเนี่ย เอาอย่าล้นอย่าล้นพ่อครัวอย่าล้นพ่อครัว ออเดอร์มาสวย เร็ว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 จะหมดแล้ว เร่งมือหน่อยเชฟ เชฟยูนิคอร์นนะครับ มะเขือใส่ใส่จานออเดอร์มา เรียบร้อย น่าจะไม่ทันแล้วนะ น่าจะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นคะแนนกัน
Hey, wo, ya.
ท่านราชาว่าไงครับท่านราชา ไอ้ขนมปังปีศาจนี่เป็นลูกน้องเรานะครับเนี่ยกับหมาคู่ใจ
U, ye, wo. O, ye, ya, yo.
ราชาบอกอู้เยโออะไรก็ไม่รู้อย่างครับแปลว่าอะไรไม่รู้ โอเค เรามาคารวะท่านราชาก่อนนะครับ ก็ สวัสดีน้องหมานะโอเค คารวะท่านราชาก่อน โอเคท่านราชาบอกรออะไรไปเลยครับ เป็นเกมสไตล์น่ารักน่ารักนะครับ เฮ้มีรถด้วยอ๋อ ตอนนี้เราผ่านแล้วนะ3 ดาวไป ด่านต่อไปครับ1/1 อะไรครับเนี่ยวัตถุดิบใหม่ How to make sashimi อ๋ออันนี้ทำซาซิมิครับผม ประมาณดีครับ จัดให้เลย ซอยกุ้งซอยปลาครับ ซอยเสร็จใส่จานใส่จานเสร็จไปไหนต่อ ไป ปลาสองตัว ปลาสองตัวปลาสองตัว ซอย ซอยเสร็จใส่จานไป พร้อมเสิร์ฟ เอาซอยไป <laughs> ซอยไปก่อน ปลามาปลามาสองตัวจ้าปลาสองตัวเอ้ยใส่จานก่อน เชฟหล่นเชฟหล่น ปลาสองตัวจ้า ซอยในจังหวะเดียวเลยครับ ปลาสองตัวจ้า ปลาขายดีครับ เชฟซอยก่อนเชฟ ใจร้อนครับเชฟจะเอาไปอย่างเดียวเลย เสิร์ฟดีครับผมใส่จานกันเชฟ จานมาจ้ามาจ้าเอ้ย เอาโอเคสวย เชฟเกิดอาการลนลานครับ ปลาจ้าปลาสองตัวจ้าปลา เชฟปลาก่อนเชฟ 20 วิเชฟ เชฟเอาปลาไปด้วย โอ้โห เชฟเราเริ่มคล่องแล้วเชฟเริ่มคล่องแล้ว โอ้โห จัดเต็มครับ <laughs> โอ้โหท่านราชาเรา ราชาคิคุนะครับ 3 ด่านนะ เราได้มา6ด่านแล้วไปลุยต่อ น่าจะง่ายไปยากนะครับ อันนี้ทำอะไรอ่ะ Combine Shellfish Cook โอ้มีสาหร่ายจากข้าวห่ออะไรอย่างนี้นะครับ ไปครับ เมนูชักหลากหลาย ความบันเทิงใกล้เข้ามา เชฟทำอะไรหุงข้าวเหรอ โอ้มีคนเดิน แบบขวางด้วยนะครับ เออ แล้วก็นะ เอาข้าว ไม่ใช่ สาหร่ายมา มา โอเค ปลามา ลงมานี่ เอาทำไงอะเชฟ ห่อสาหร่ายห่อสาหร่าย โอ้ย my god แล้วก็นะ แล้วก็นะ ใส่จาน ใส่เตา ข้าวมา ใส่ปลา ปลาใส่สาหร่าย สาหร่ายไม่ได้ อย่างนี้ ข้าวหุง เฮ้ย โอ้โห มีคนเดินเกะกะด้วย ไปปลา ใส่จานด้วยมาใส่จานด้วย โอ้โหมีข้าวไหม้ด้วยครับ อันนี้ไป ไม่ใช่ อย่างนี้เลยอย่างนี้ เชฟมาครับเชฟ เชฟหยิบจานด้วยเชฟ โอเค เชฟเริ่มโปรเชฟเริ่มโป เชฟเริ่มโปรบอกเลยว่าเชฟเริ่มโปร เอาข้าวใส่หม้อ นี่เริ่มคล่องเอ้ยอย่ามาเกะกะเลยลุงโอ้ เอ้ย เอาเชฟเริ่มมีอาการครับเชฟเริ่มหลอน สามดาวไหมโอ้โหสามดาวครับผม ฝีมืออยู่นะแต่ก็เริ่มนะครับเริ่มมีอาการสับสนนะครับ เริ่มเพลินนะเริ่มเพลินนะ อุ้ย มีเชฟใหม่มาให้ด้วย เป็นตัวละครเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ ใครชอบเกมสไตล์นี้ลองเล่นได้เลยครับ Overcooked 2 Overcooked เป็นไงไม่รู้นะไม่เคยเล่น เราจะทำอะไรอ่ะ Dirty Plate อุ้ยต้องมีล้างจานด้วย เอาแล้วไง แค่ทำอาหารก็จะตายแล้วนี่ต้องล้างจานด้วยเหรอ ซอยครับซอย ก็ จาน อ๋อที่เสิร์ฟอยู่ทางนู้น ไปครับเมนูที่หนึ่ง แล้วก็ข้าว เอาแล้วครับเอาแล้วครับผม หม้อ เอาข้าวอยู่นี่ ไม่ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แตงกวาต่อไปแตงกวา โอ้ my god คืออะไรเนี่ย เอาขึ้น กุ้งมากุ้ง คนก็ กุ้ง ข้าวข้าวข้าวไปบุกเร็วเร็วเร็ว จานล่ะ โอ้ my god จาน เอามียาล้างด้วยนะครับ จานเร็ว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  โอ้ โอ้โห วัด เอาข้าวมาใส่จานไว้ อ่า อะไรวะ ข้าว โอ้ย my god โอ้จานไปทิ้งไปทำไมล่ะจาน โอ้ย โอ้โหยากนะครับเนี่ย โอ้โหเกือบไม่ได้เกือบไม่ได้3 ดาว อื้อหือ เชฟยูนิคอร์นครับเชฟยูนิคอร์น เริ่มตึงแล้วแค่ด่าน3ก็ตึงแล้ว